อ่ะเดี๋ยวผมเล่า นะทบทวนไปเรื่อยๆนะทบทวนไปเรื่อยๆ นะครับ สัปดาห์ก่อน นะครับผมก็ทบทวนไปเรื่อยสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับเราทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับ การ นะ qualify นะครับ CWI นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เป็น CSWIP นะครับอันนี้ เดี๋ยวจะ ทบทวนนะว่าถ้าเราจะต้อง qualify เนี่ยนะครับมันมีกี่ส่วนที่เราต้องดูบ้างนะครับเรามีกี่ส่วน ในที่นี้เราจะมีอยู่ด้วยกัน3 part นะในการที่จะ qualify CWI นะครับ CWI ก็ อย่างแรกก็คือ part A นะ part A เป็นนะครับความรู้พื้นฐาน นะครับ part A ก็จะเป็นความรู้พื้นฐาน นะครับ นะในที่นี้ก็ เรียกว่า fundamental นะครับหรือความรู้พื้นฐาน นะครับซึ่งนะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับก็ นะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราทำความเข้าใจกัน นะครับสัปดาห์ที่แล้วก่อน นะเรื่องของ chapter 1นะเรื่องของ chapter 2 safety นะ chapter 3 ก็เรื่องของ welding process and cutting process นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้า fundamental นี่ค่อนข้างเนื้อหาเยอะนะครับแต่ในความคิดเห็นถ้าเทียบกันแล้วด้วยประสบการณ์ของผมนะครับนะด้วยประสบการณ์ของผมเนี่ย ไอ้เจ้า fundamental ตัวเนี้ย จะค่อนข้างเมื่อเทียบกับ CSWIP แล้วเนี่ย ยัง ไม่ได้เจาะลึกมาก นะเป็นความรู้พื้นฐานที่ Inspector ต้องรู้จริงๆนะครับต้องรู้จริงๆนะอย่างเช่น process เนี่ย ใช้อะไร process นี้เป็นยังไง นะครับข้อดีข้อเสีย advantage limitation ของมันคืออะไร นะครับความแตกต่างของแต่ละ process นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในขณะที่ CSWIP ค่อนข้าง เนื้อหาเจาะลึกนะครับ นะเจาะลึกเรื่อง ด้าน process เลยนะ process เลย นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทยอยนะทยอย นะครับ เงื่อนไขใหม่ก็จะอยู่ที่65นะ165คำถามนะข้อนะครับ2ชั่วโมง part B นะ part B เดี๋ยวเราจะ ครั้งหน้าเราจะอธิบาย part B ก็แบ่งเป็นก็คือ practical นะจะแบ่งเป็น ก็เรียกว่า ต้องใช้คู่กันนะคู่กันกับ BOS นะครับ Book of Specification นะ ก็เป็นรวบรวมโค้ดนะรวบรวมโค้ดต่างๆแต่ similar ใกล้เคียงนะใกล้เคียง นะครับใกล้เคียง ทีเนี้ยมันก็จะแบ่งออกเป็นอ้าวใช้ BOS แล้วก็ใช้ชิ้นงาน นะชิ้นงานคู่กัน นะชิ้นงานก็จะเป็น replica เป็นชิ้นงานที่เป็น fillet นะครับ ชิ้นงานที่เป็นท่อเป็น pipe ชิ้นงานที่เป็นเพจเป็นต้น ครับ part สุดท้ายก็จะเป็น part 4นะ2ชั่วโมงเหมือนกันก็จะเป็นโค้ดต่างๆนะขึ้นอยู่กับเราจะใช้งานว่าโค้ดไหนนะครับ ถ้าเราจะใช้งานโค้ด AWS D 1.1 เราก็ใช้นะครับ เราก็จะไป qualify ตัวนี้ นะถามทุก part ของโค้ดนะหรือว่า API นี่เป็นต้น หรือว่า section 9 นะซึ่งสามารถนะ endorsement ก็คือสอบเพิ่มเติมได้นะเพื่อรับรอง นะครับ ความเข้าใจความสามารถ body of knowledge นะครับความรู้นี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทบทวนนะครับ ผมจะทบทวน